ยังสิบเอ็ด เลขในระบบฐานสี่ เลขฐานสี่ ยังไง เด็กครับ เราแยกกรณีได้ง่ายๆจากตัวไหนจะ A นี่แหละ สิ่งที่ง่ายที่สุดสำหรับเราก็พิจารณาตัวเดียวเลยลูก A ศูนย์เป็นเลขศูนย์ด้วย เลขหนึ่ง เลขสองและเลขสามเขาให้เราเท่านี้ลูกศูนย์ถึงสาม สี่ไม่เอานะเอาแค่นี้ เด็กๆครับไปยกกำลังสองเขาเขาพูดถึง A กำลังสองตัวเลยไปยกกำลังสองไว้ก่อน A ศูนย์ยกกำลังสองกับ A A กำลังสองนี่มีศักย์และสีเท่ากันในการหารด้วยสี่ครูพูดถึงการหารลงตัวด้วยสี่นะนี่ นะ นะงั้น A กำลังสองอาจจะหารลงตัว มีสองกรณีแต่ถ้ามันหารไม่ลงล่ะครู A กำลังสองที่หารไม่ลงอ่ะถ้าเราเอาสี่ไปหารนะนะเศษมันจะเป็นหนึ่งจ้ามีตัวขอไข่เท่านั้นแหละที่ถูกยังไงนะเอาใหม่ ถ้า A กำลังสองหารด้วยสี่ไม่ลงอยู่ไหนอยู่ที่สีเขียวเอสีเหลืองที่ครูไฮไลท์ไว้ ถ้ามันหารไม่ลงแล้ว ถ้าเราเอาสี่ไปหารนะมันจะเศษอะไรครูเอาสี่ไปหารลองดูสิเศษหนึ่งเอาสี่ไปหารลองดูสิเศษหนึ่งแน่นอนดังนั้นถ้า A กำลังสองหารด้วยสี่ไม่ลงตัวแล้วแล้วก็เด็กๆจ๋า A กำลังสองจะหารด้วยสี่และเหลือเศษหนึ่งทั้งสองแบบเลยคือเหลือเศษหนึ่งทั้งคู่นะลูกก็สรุปเลยว่า A กำลังสองหารด้วยสี่แล้วเหลือเศษหนึ่งจบข้าว